สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่อง YouTube มงคลสตูดิโอครับมื้อนี้เป็นของ อ่าน้องพรอภิรดีครับของคณะเพชรลำเพลินเฮาครับ ตอนนี้ลูกๆกำลังสิขนของมาครับพี่น้อง แดนเซอร์ครับเข้าหน้าบ้านเฮา อาจจะขนจักหน่อยเพอรถบัสเข้ามาด้านหลังบ่ได้ครับก็บ่ไกลเด้อพี่น้องครับบ่พอร้อยเมตรครับ ปวดลูกเปิดพัดลมตัวนี้นะลูกเปิดพัดลมให้ตัวนี้มันระบายอากาศ ไม่ต้องเปิดแอร์หรอกมั้ง เปิด มือนี่มือซ้อมไม่ต้องเปิดหรอกเปิดอยู่เตี๋ย เอาพัดลมอย่างเดียวเฮา บ่กดกดลูกปิดเปิดไหมปิดเปิดไหมไหมลูกปิดเปิดไหม
สองรอบครับ
บ่ปิดเปิดไหมเดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเอง ปิดเปิดแล้วก็ ก็ก็ไปเลขแปดลูกกดเลขแปด กดเลขแปดกดเลขแปด มันก็จะขึ้นของขึ้นขีบของมัน เลขแปดมาเดี๋ยวพอยืนนี่มึง ตืด ตืดเดี๋ยว
มาแล้ว
มาเลขแปดปุ๊บ เนี่ยมาอะไรเห็นบ่
ไปจะฟ้องไม่เห็นเลย
อ่ะฝากติดตามพี่น้องฮักแพงครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับทั่วโลกทั่วไทยเฮาครับผู้อยู่แดนไกลครับเพราะว่าสิเป็นทาง อ่าสหรัฐทางโคลัมเบียทางสวีเดนทางเอ่อเอ่อไต้หวัน เมืองจีนสปฝั่งซ้ายเฮาฝั่งลาวฝั่ง เอ่อสป อะไรก็เมืองไทยประเทศไทยเฮาพี่น้องครับเพราะว่าสิเป็นของไต้หวันของ อ่าสิงคโปร์ครับที่พี่น้องลูกเต้าไปทักทายกันมาน้องนุ่งไปทำงานทางไกลพี่น้องครับพี่ไอ้อ้าย ครับ ลูกเต้าไปทำงานทางไกลทางทางแดนเฮาก็ทักทายมาตลอดครับพี่น้อง ครับช่างไฟก็บ่เคยลืมครับ ยุค เอ่อไปทั่วครับช่วงระยะอีกเติบหนึ่ง เจ้านี่หวนกลับมาได้เฮ็ดห้อง stream ไลฟ์สดของ MKstudio ครับอยู่บ้านตัวเองครับ ครับบ้านเจ้าของเองครับ อยู่ที่หลังบ้านครับที่คุณพ่อคุณแม่ครับที่ มรดกของคุณพ่อคุณแม่ครับ ของตาของโคก ของเฟิร์สครับของทุกคนอยู่ที่บ้าน ทานครครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับ บ้านมงคลสตูดิโอ ครับ เอาทักถามทักกันมาพี่น้องครับถามข่าวถามข่าวกันพี่น้อง ครับน้องๆลูกๆก็นักดนตรีกำลังมาฮอดแล้วล่ะพี่น้อง ครับทีมงานเฮาก็พัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าสิลงตัวครับก็ยังบ่ทันได้ลงตัวดอกพี่น้องก็ไปเรื่อยๆ ครับช่วงระยะโควิด ครับลูกๆก็กำลังขนครับชุดมาครับนี่ฮะเดี๋ยวสร้างไฟพายางไปเบิ่ง ลูกๆขนมานี่ก็บ่ไกลดอกครับพี่น้องเดี๋ยวสร้างไฟยางไปเบิ่งหน้าบ้านเนาะป๋าเนาะสวัสดีป๋าสวัสดีครับโอ้ป๋าก้มเบิ่งโทรศัพท์ไป
สวัสดีครับ โอ้ย <laughs> สองมือแล้วพากันลือเห็ดจอครับ ดันจอขึ้น
สุดยอด ถือว่าประทับใจ
เอาเห็นมาโดนแล้ว เจ้าของโครงการเป็นหัวตะโนมัติ
<laughs> หัวเตอร์อนุมัติกับนี่ง่ายอื่นแล้วครับโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับสวยงามเลยครับเนี่ย
อันนี้แม่นละบ่
ครับแม่นแล้วครับ ทุกระบบใกล้เข้ามาอีกสเต็ปหนึ่งครับรู้สึกว่ายุคนั้นรู้สึกว่าถ้าไล่มานี่ก็รู้สึกว่าจะสามสิบอยู่มั้งสามสิบคิวอยู่เนาะป่าเนาะ
มันมันเห็ดเป็นเวลาเดนเซอร์เขาออกมาหรอก
ครับ
ตัวข้างหลัง จอประเด็น
อันนี้คือสุดยอดแล้วมาป่า
ครับแล้ว งานอลังการ
อลังการงานสร้างแล้วพี่น้อง
รอมันดันก็ไปออกเถอะ
ครับ
อันชาติเอามาครบน้อยๆนึงเนี่ย
โอ้สุดยอด น้ำตามทองเรืองสวัสดีโลกสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วครับพ่อปะย่าเพชรลำเพื่อนเฮา ลูกๆครับ สวยงามพี่น้องป้ายโลโก้วอเทคกับสุดยอดครับสร้างสรรค์โดยมงคลสตูดิโอครับ ผู้สนับสนุนโดยบริษัทเอนจิเนียร์วอเทค กับโคเทียมเกวียนพี่น้องครับเถาล่างแดง ขวดละยี่สิบห้าบาทอย่าลืมเด้อพี่น้องในตู้แช่ทั่วไทยครับพี่น้องครับสั่งได้จากมงคลสตูดิโอครับขวดละยี่สิบห้าบาทครับ แพ็คหนึ่งมีสิบขวดพี่น้องครับต้นทุน ครับโทรทักทายเข้ามาศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง สี่ ศูนย์ ห้า หก เก้าพี่น้อง โอ้ เมื่อยกเลิกเนาะป่าเนาะ ก็ถือว่า ได้ชมบรรยากาศในห้องสตูสตรีมไลฟ์สดของเฮาพี่น้องครับขอบคุณได้หลายครับเหลือตอนนี้เหลือไปโลโก้ของ อ่าสมุนไพรเฮาพี่น้องครับเถาล่างแดงกับยาหม่องครับเดี๋ยวก็เสร็จภายในประมาณก่อนสิ้นเดือนพี่น้อง พี่น้องสิได้เบิ่งโลโก้หน้าห้องสตูของเฮาเข้ามาสิเห็นป้าย ครับป้ายมงคลสตูดิโอครับป้ายวอเทค ครับพี่น้องแล้วก็ป้ายเถาล่างแดงครับโคเทียมเกวียนครับขวดละยี่สิบห้าบาทพี่น้องดื่มสดชื่นพี่น้องหายเหนื่อยครับพี่น้องแข็งแกร่งครับพี่น้องแข็งแรงสดชื่นทุก หยดทุกวินาทีพี่น้อง ฝากไว้น้ำครับ ครับลูกแม่ลูกชายก็มาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
ตลก ฮอตฮิตของเพชรลำเพลินครับลูกๆ
ฮัดฮิตเพชรฮัด
ฝากติดตาม ครับ
ครับม่วนซื่นโฮเซลพี่น้อง
มี
อี พี นี่
นั่นแหละ
พ่อหมอลำห้ามพลาดครับ
นั่นแหละเห็นบ่ฝากไปนำนะลูกเนาะฝาก
พ่อหมอลำ ม่วนมันหาครับ
ติดตามพรุ่งนี้
ครับติดตามพรุ่งนี้
ไลฟ์สด ครับเริ่มตั้งเศร้ารถไปมืออื่นเอา
จะ แมนครับ
ลั่นแต่เศร้ารถให้พี่น้องเลยเบิ่งอ่าฉายหนังตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่งแต่มืออื่นเศร้าไป
แมนครับ แมนเมื่อแล้วเขาก็สิเริ่มซ้อมไง
อ่ามื้อแลงถือว่าซ้อมใหญ่
ไงตัวมโหฬารเลยเหรอ
ครับ
ซ้อมบักไงครับ
ถ้าแม่นออกไปช่วงนี้ออกข้างนอกก็ห้าเสียวพายุฝนยังลูกเนาะก็ต้องเข้ามาหันเหเข้ามาในห้องสตูเฮานำ
แมนครับ ครับเห็นว่าแม่นกเนาะมื้อนี้แม่นก
ครับ นั่นแหละฮะ
เจอพายุอยู่กรุงเทพ
ที่จริงพายุเข้าวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดมื้อนี้เด้ลูกพายุเข้า
แม่นครับ
ที่จริงอาจจะเข้าก่อนหรือหลังแต่ว่าอาจจะเข้าก่อนจังซี่นะฮะ
ครับ แม่นกเจอแล้วครับอยู่กรุงเทพตอนนี้
นะให้กำลังใจกันเนาะลูกเนาะถือว่าให้กำลังใจกัน
แม่นครับกำลังใจสู้ๆครับหมอลำซุวงมันมีอุปสรรค
ถือว่าเฮาบ่อยากให้เกิด
แม่นครับอุปสรรคแท้ละ
บ่ว่าสิเป็น วงใดก็แล้วแต่
แม่นครับ
วงเล็กวงน้อยวงใหญ่เนาะลูกเนาะ
แม่นครับ
เอาเอาส่งกำลังใจให้กัน
สู้ๆครับพี่น้อง
ครับ
อย่าท้ออย่าถอยเดินหน้าต่อไป
เอาฝากในเพจเฮาลูกว่ามือซื้อบัตรเขาในบัตรออนไลน์กลุ่มปิดของเฮาเพจลำเพลิน
ครับวันที่สิบสอง
เฮฮา
อี พี สิบครับ
สิบสองกับมืออื่นนี่ตัวลูกนี่
นั่นล่ะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อทักเข้าไปทางเพจ
นี่ ครับ
เดี๋ยวแอดมินเพิ่นสิจัดแจงให้พี่น้องทักเข้าไปทางเพจเลย
มือหนึ่งพ่อก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยพ่อลองเฮ็ดเบิ่งเออก็ได้อยู่ตัวล่ะแอดมินตอบอยู่ว่าเออเฮ็ดเข้าไปสองเทื่อจังได้
พ่อหมอลำ ครับ ครับลางคนเขาเพิ่นเขาบ่เป็นเนาะ
เพิ่นเข้าบ่เป็น
ลางลางคนผู้เฒ่าคือว่าล่ะ
อย่าว่าแต่เพิ่นดอกแต่พ่อก็ยังหัวแต่ลูก
<laughs> ครับศัตรูพ่อไพ่ครับม่วนชื่นโฮเซลครับตึม
ครับ
กระหึ่มขนาดพี่น้องบ่ต้องห่วงครับม่วนครับแสงสีเสียงอลังการงานสร้างครับพี่น้อง
เนี่ยครับ สุดยอดนะลูกเนาะอ่ะฝากแนะนำตัวไปนำลูก
ครับผม ครับผมแจ็คกี้ผีจอปากเป็นลำเพื่อนครับฝากในหนึ่งดวงใจของพี่น้องเนี่ยเด้อครับไปผู้ขาแง่เข้าไปจังหน่อยเนี่ยเด้อพี่น้องครับ
เนี่ยอ่ะ
ฝากช่องพ่อไพ่พร้อมครับ
ครับมงคลสตูดิโอ
มงคลสตูดิโอครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อบ่เป็นคลิปบ่เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปครับความคืบหน้าของเครื่องเสียงระบบเวทีไฟเสียงสีเสียงได้เห็นอยู่กับพ่อไพ่แหละครับ
ครับ
พ่อไพ่สิจ้าจางให้กระจ่างแจ้งเลยครับอยู่ในช่องนี้แหละครับ
เออ ครับ
ครับ
โอเคขอบใจลูกครับขอบใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลูกหลานเฮาครับตลกฮอตฮิตของเพชรลำเพลินนี่แหละครับพี่น้องครับถือว่าเอ่อยกสเต็ปขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งครับดูไปแล้วก็ถือว่าค่อยขยับพี่น้องครับค่อยสลับสับเปลี่ยนกันไปครับบางที่มีทุกสิ่งทุกอย่างใส่ประสบการณ์ครับเคลื่อนย้ายครับอาจจะอยู่ในสเต็ปการตรงนั่นตรงนี้ไปได้ครับเอาเรื่องที่เอาแบบสไตล์บ้านๆเฮาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะสไตล์ลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาลูกทุ่งหมอลำอีสานบ้านเฮาครับนี่ล่ะพี่น้องก็ถือว่าฮอตฮิตครับเพชรลำเพลินครับฝากไปนำพี่น้องครับอีกหนึ่งคณะจากที่ได้หลายคณะว่าสิเป็นวงน้องวงอ้ายวงเย่ยวงพ่อลุงแม่ป้าวงทั่วฟ้าเมืองไทยครับพี่น้องฝากอีกหนึ่งคณะเพชรลำเพลินพี่น้อง กับ MKstudio ครับร่วมเดินทางครับใช้ระบบเสียงของ เอ่อ การดูแลของมงคลสตูดิโอพี่น้องสร้างไฟน้องโคกครับลูกวุฒิครับลูกแซมลูกวุฒิลูกแซมลูกเอิญลูกลบ ครับทีมงานมงคลสตูดิโอ ทุกๆชีวิต ครับตอนนี้ก็คือเตรียมการครับก็สิบ่ได้อีกบ่โดนนะพี่น้องก็สิได้ ทดสอบลองเสียงกันครับตอนนี้ก็คือ เบิ่งบรรยากาศภายในห้องสตูของเฮาจักหน่อยครับพี่น้อง ครับเฮาก็สิสลับซับย้ายกันแน่จักหน่อยครับพี่น้องครับ อยู่บ่เซา นะฮะบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวสร้างไผก็สิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งช่วงซ้อมช่วง โชว์จักหน่อย ครับทีมทีมลูกๆก็ถือว่า ขนของมาจากหน้าบ้านของเฮาพี่น้อง สงสัยสิขนแล้วละมั้งพี่น้องโอ้ถอยแล้วรถเรียบร้อย ครับถอยออกไปแล้ว นี่บรรยากาศของเฮาครับข้างหลังก็สิมีหยังแหน่ครับมีหลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องข้างหลังก็ได้ปลาลุงแขกขายปลาหมึกย่างของเฮา นี่แหละครับในความสวยงามในห้องสตูสตรีมไลฟ์สดของมงคลสตูดิโอครับพี่น้อง ฝากติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับทุกคลิป ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ครับในห้องเฮาก็ถือว่าบ่แออัดพี่น้องก็ถือว่าเข้ามา ก็บ่แน่นครับบ่แออัดกันครับอยู่ในส่วนไผส่วนมันครับบ่ได้อยู่ในแบบ ระยะใกล้ชิดพี่น้อง สร้างไผก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนคลิปหน้า ก็ฝากสนับสนุนคือเก่าเด้อพี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้สร้างไพ่มงคลสตูดิโอ ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจสวัสดีครับ